สนับสนุนโดย AIA Vitality รูปแบบใหม่เพื่อทุกก้าวของสุขภาพ รถจักรยานยนต์ไฟฟ้า AJEV มั่นใจไปให้สุดทาง
ท่านนายกครับวันนี้กระแสข่าวบอกว่าจะมีการโทรศัพท์คุยกับคุณทรัมป์ครับ
3 ทุ่ม 20ก็คงมีการอัปเดตกัน
ก็มีกระแสข่าวว่าคุณฮุนเซนให้หยุดยิงครับเหมือนกันเพราะว่ารัฐบาลไทยกับคุณสมรู้ร่วมคิดกันว่า
ไม่มีครับผมยุบสภาเพราะหัวหน้าพรรคประชาชนบอกให้ยุบผมก็ยุบปกป้องอธิปไตยเรื่องปกป้องดินแดนมันก็ทหารเขาก็ทำเต็มที่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาติดตามทุบโต๊ะข่าวช่วงที่1นะคะวันนี้วันศุกร์ที่
สวัสดีค่ะ
12 ธันวาคม 2568 เรายังคงเกาะติดสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันแบบใกล้ชิดค่ะโดยวันนี้อยู่กับคุณสจีคันธยศคุณนพจรสใจเกษมและดิฉันกมลพรวรกุล
และอีกหนึ่งก่อติดคือแคมเปญใหญ่ส่งท้ายปีที่อมรินทร์ทีวีอยากจะแทนคำขอบคุณให้กับคุณผู้ชมนะครับทั้งแฟนข่าวแฟนรายการด้วยแคมเปญสุดพิเศษอมรินทร์ทีวีแจกใหญ่ส่งท้ายปีดูทั้งวันแจกทุกวันนะครับแจกจริงทุกวันทองคำมูลค่ารางวัลละ 10,000 บาทแจกกันทุกสัปดาห์รถจักรยานยนต์ไฟฟ้า AJEV รุ่น My Plus 4 คันคันละ 73,900 บาทและแจกใหญ่ท้ายแคมเปญรถ Mitsubishi X-Force HEV Ultimate 1 คันมูลค่าคันละ 1,59,000 บาทรวมทั้งหมดมูลค่ากว่า 1.6 ล้านบาทนะครับร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 31 ธันวาคมและประกาศผลผู้โชคดีทุกวันเลยในรายการข่าวอรุณอมรินทร์คุณผู้ชมสามารถดูทุกรายการทางอมรินทร์ทีวีได้ทั้งวันดูทุกวันทั้งรายการวาไรตี้แล้วก็ทุกรายการข่าวเลยนะครับ
และถ้าคุณผู้ชมอยากเป็นผู้โชคดีนะคะไม่ต้องเปลี่ยนช่องไปไหนเลยค่ะแค่ดูอมรินทร์ทีวีทั้งวันนะคะหยิบมือถือรอสแกน QR Code สะสมสิทธิ์แค่นี้ก็ลุ้นรางวัลทุกวันเพราะว่าเราแจกจริงทุกวันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องดูทุบโต๊ะข่าวในช่วงที่1ก็จะได้รับไป1สิทธิ์นะคะส่วนถ้าดูทุบโต๊ะข่าวช่วงที่2ก็จะได้รับเพิ่มไปอีก1สิทธิ์เช่นเดียวกันถ้าเห็น QR Code ขึ้นเมื่อไหร่รีบสแกนได้เลยนะคะนี่เลยข้างๆจอยตรงนี้สแกนได้เลยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเรื่องที่วันนี้ยังคงตามกันอยู่สำหรับอมรินทร์ทีวีและคนไทยทั้งชาติค่ะคือกรณีที่เราจะต้องนั่งติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาและแน่นอนจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่วันนี้เราได้มีโอกาสปักธงชาติไทยแล้วร้องเพลงชาติกันอย่างฮึกเหิมก็คือพื้นที่ช่องอานหมา จุดนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่กัมพูชาพยายามจะรุกคืบขึ้นมาโดยเฉพาะเนิน 677 แล้ววันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงวินาทีล่าสุดคุณผู้ชม มีการช่วงชิงพื้นที่
ขอบคุณนะครับ น้องเนมพานุพงศ์นะครับ รายงานมาจากจุดที่ปลอดภัย แต่นี่คือวินาทีที่ทหารไทยสามารถที่จะยึดคืนดินแดนกลับมาจากเขมร
จุดค่ะที่นักข่าวของเราติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ ช่วงเช้ามีการปะทะกันในการช่วงชิงพื้นที่นี้ แม้ว่าเราจะได้คืน 100% แล้วก็ตาม แต่กัมพูชายังไม่ยอมลดละ เสียงปืนยังคงดังสนั่นตลอดเวลาพักก่อนสักครู่เดียว ช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะกลับมาติดตามสถานการณ์กันต่อค่ะ
อมรินทร์ทีวีแจกใหญ่ส่งท้ายปี ดูทั้งวันแจกทุกวัน ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 ธันวาคม 2568
กราบพระบาท
เพราะทุกคนต้องได้ผลิตภัณฑ์ดีมีคุณภาพตามมาตรฐานที่กำหนด ขอแนะนำเที่ยงจือหวังแคปซูลขนาด 6 แคปซูล เพื่อความมั่นใจเช็คเลขทะเบียนและฉลากภาษาไทยด้านหลังผลิตภัณฑ์ก่อนซื้อทุกครั้ง เที่ยงจือหวัง 2 ขนาด หาซื้อได้ตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไป
โฟมล้างหน้าโอเคเฮอร์เบิลสำหรับคนฉลาดเลือกเพราะปริมาณเยอะ ราคาก็ไม่แพง เนื้อโฟมนุ่มฟูล้างหน้าได้สะอาด ผิวนุ่มชุ่มชื้น ดูสวยใสเลย จนใครๆก็หลง
สวยเนาะ
โฟมล้างหน้าโอเคเฮอร์เบิลสะอาดนุ่มชุ่มชื้น
อมรินทร์ทีวีแจกใหญ่ส่งท้ายปี ดูทั้งวัน แจกทุกวัน
แจกจริงทุกวัน
ทองคำมูลค่า 10,000 บาท
แจกกันทุกสัปดาห์
ทุกวันอาทิตย์แจกรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า AJEV
และรางวัลใหญ่ท้ายแคมเปญรถยนต์ Mitsubishi X-Force
รวมมูลค่ากว่า 1.6 ล้านบาท
ชมรายการต่างๆ ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ทุกวัน สแกน QR Code ที่ขึ้นบนหน้าจอ
รับสิทธิ์ลุ้นเป็นผู้โชคดีได้ทุกวัน
ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 ธันวาคมนี้
ประกาศผู้โชคดีทุกวันทางข่าวอรุณอมรินทร์
อมรินทร์ทีวีแจกใหญ่ส่งท้ายปีดูทั้งวันแจกทุกวัน
ข้าวแตกกอดีรวงใหญ่ ผลผลิตไปได้สุดกับปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ดข้าวโพดฝักใหญ่เมล็ดเต็ม ผลผลิตไปได้สุดกับปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
ทุกอุปสรรคทำให้เราแข็งแกร่งกว่าเดิม ผมที่ถูกทำร้ายก็เช่นกัน ใหม่ Dove Peptide Intense Repair ช่วยฟื้นบำรุงส่วนของเส้นผมที่เสียหายในระดับโมเลกุล เพื่อผมดูแข็งแรงขึ้น 10 เท่า ให้ผมสุขภาพดีกว่าที่เคย ใหม่ Dove
สู่การเดินทางครั้งใหม่ เพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ไปด้วยกัน ซื้อ Hilux Travo ทุกรุ่น ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งลุ้นรับโปร 3 ต่อ ถึง 31 ธันวาคมนี้
หิวด่วนต้องเมาคิส
หิวด่วนต้องเมาคิส กรอบอร่อย 7 ชั้น มีส่วนผสมของมอลต์และมีวิตามิน B1 B12 หิวด่วนต้องเมาคิส กรอบสะใจ มันจะเต็ม
สนับสนุนโดยยาดมตราไผ่คู่ คนสวยมีไว้ดู ไผ่คู่มีไว้ดม ยาดมตราไผ่คู่ support ทุกความขี้เกียจ มาม่าสักครับ ฟันดูขาวหลอดเขียว ฟันเสียวหลอดชมพู เจนไหนก็ใช้เจเดนจากจุฬาเฮิร์บ มิกุอิมู apple cider vinegar และ rice vinegar อร่อยซ่า มีไฟเบอร์ น้ำตาล 0%ซื้อทอง ซื้อแม่ทองสุก มิกุอิมู apple cider vinegar และ rice vinegar อร่อยซ่า มีไฟเบอร์ น้ำตาล 0%
กลับมาครับคุณผู้ชมครับ แล้วอย่างที่บอกนะครับว่าแม้เราจะสามารถยึดตรงบริเวณเนิน 677 และช่องอันมาได้ 100% แต่
เป็นเสียงปืนใหญ่ของฝั่งของเรานะคะ ยิงสนับสนุนไปที่บริเวณแนวหน้าบริเวณปราสาทตาควายค่ะ
พักแป๊บเดียวคุณผู้ชมครับ ติดตามข่าวในพระราชสำนัก แล้วตามกันต่อกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาพรมแดน 7 จังหวัดที่ระอุขึ้นทุกวัน พักแป๊บเดียวฮะ ซึ่งเกียรติภูมิของครอบครัวและธงไตรรงค์ที่โบกสะบัดเหนือยอดเนิน 677 พักแป๊บเดียวคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ช่วงหน้าอีกจุดหนึ่งที่เป็นแนวรบที่เขาบอกว่าดุเดือดที่สุดเหมือนกัน คือที่สระแก้วนะครับ น้องโป้งสุวิพัฒน์ปักหลักอยู่ที่นั่น เดี๋ยวรอติดตามช่วงหน้าครับ
ถ้าเปิดใจให้สี 2 in 1 แต่แรก ก็คงไม่ต้องรองพื้น ไม่ต้องเจอสีพัง เจ้าของบ้านก็เครียดจน ใช้สีเบเยอร์ 2 in 1 แต่แรก มีรองพื้นในตัว ป๋องเดียวสวยจบ
เพื่อนๆมากันแล้ว Ready?
เฮเซลนัทหอมกรุ่น ช็อกโกแลตเนียนนุ่มเฟอเรโรโรเชอร์ของขวัญที่ใช่สำหรับเพื่อนที่รู้ใจ
แผลในปากอาจเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิต เป็นอีกหนึ่งข่าวเชี่ยวนะคะ มีแผลในปากและลิ้น หมวยใช้ยาปอกคอซานจิน4กว่าส่วน แก้แผลในปากและลิ้น ยาปอกคอซานจิน4กว่าส่วน ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
อมรินทร์ทีวีแจกใหญ่ส่งท้ายปี ดูทั้งวันแจกทุกวัน ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 ธันวาคมนี้ ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ยาดมตราไผ่คู่ งานยุ่งหัวฟูไผ่คู่ดีกว่า อากาศร้อนฉ่าถามหาไผ่คู่ ทำใจร่มๆและดมไผ่คู่ คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมยาดมตราไผ่คู่
ผมกลับมาแล้วนะ กับ AIA Vitality รูปแบบใหม่
พี่มาก
ปลดล็อกเป็นแพลทินัมให้ทันที Vitality โบนัสสูงสุด 20%
ไม่ต้องรอสะสม
และยังมีของให้เลือกทุกเดือนด้วย มาไหม
พี่มากพี่มาก
ที่ให้เลือกเยอะเพราะผมอยากให้คุณสุขภาพดี ยิ่งสะสมคะแนนได้สูง ยิ่งเลือกรางวัลได้มาก สำหรับสมาชิก AIA Vitality Plus ได้เลือก Active Reward เพิ่ม AIA Vitality รูปแบบใหม่เพื่อทุกก้าวของสุขภาพ
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
ปากสะอาด
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ดีต่อเหงือกและฟัน
รสดีใช้ง่าย
ช่วยลดคราบฟันช่วยลดกลิ่นปาก
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนาน ไม่แพงครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด ใหม่รสอ่อนโยน Fresh Fruit Fresh Mint
All New Mitsubishi X-Force HEV ข้อเสนอเดียวกับ Motor Expo ที่โชว์รูม Mitsubishi ทั่วประเทศถึง 31 ธันวาคมนี้
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ 450 ml
บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงประสาท เฮโมวิต ยาบำรุงร่างกาย เม็ดสีแดง อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
อิ่มแล้วพี่ หิว ไม่ต้องรอ
ปากซอยแล้วพี่ รีบไม่ต้องเตรียม แข็งไม่ต้องลุก กินไม่ต้องล้าง support ทุกความขี้เกียจ มาม่าซักครับ
อุ้ยผมขาด
หลุดร่วง
ปัญหาผมขาดหลุดร่วง พุ่งตรงมาใช้แชมพูไบโอเวทเลย เพราะสกัดจากสมุนไพรถึง 7 ชนิด ช่วยลดผมขาดหลุดร่วง ทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย มีผลทดสอบยืนยันด้วยนะคะ
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
มีครีมนวดและ hair tonic ด้วยค่ะ
ไมโอครีมบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย มีตัวยาเมทิลซาลิไซเลตจากฝรั่งเศส พร้อมเพื่อเลือกทางที่ใช่ เพื่อก้าวไปให้สุด เพื่อทุกจังหวะของชีวิต ปวดเมื่อยเมื่อไหร่ใช้ไมโอครีม เพื่อนที่พร้อมคู่ทางที่ใช่
ให้ทายเราอยากได้อะไรสิ้นปี bucket ไก่ทอด KFC
เซนตาคลอสจัดให้
ฟิน ยกกำลังสองฉลองสิ้นปี กับไก่ปู bucket 299 บาท และฟินฟิน bucket เพียง 399 บาท ถึง 4 มกราคม 2569
สนับสนุนโดย Car for Cash พร้อมใช้รับเงินไวสุดใน 1 ชั่วโมง สมัครเลย ยานัดหมอมี บรรเทาหวัด คัดจมูก ปวดศีรษะ เลือกดื่มสิ่งดีๆ ทุกวัน มันต้องดีน่า ยาเป่าคอ ซาจินซีกวาส่วน ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติแก้แผลในปากและลิ้น
กลับมาครับคุณผู้ชมครับ สมรภูมิที่สระแก้วที่เขาบอกว่าบูรพาจะไม่มีวันแพ้ เพราะกองทัพภาคที่1ตีโต้นะครับ แล้วที่สำคัญคือสามารถทำลายเส้นทางส่งกำลังบำรุงของเขมร เป็นการโจมตีแนวลึกเข้า